ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 153 จากตอนที่แล้ว มโหสถได้บอกรายละเอียดของแผนการในครั้งนี้ ให้สุวโปดกฟังว่า พ่อทราบมาว่าที่ห้องบรรทมของพระเจ้าจุลนีนะ มีนางนกสาลิกาตัวหนึ่ง เป็นนกที่ฉลาดมาก เจ้าจงไปที่นั่น แล้วทำความสนิทสนมกับนาง แล้วจึงล้วงถามความลับจากนางมาโดยละเอียด เพราะนางนกน่ะรู้ความลับทั้งหมดของพระเจ้าจุลนีกับเกวัต วางใจเถิดนาย เกี้ยวหญิงน่ะไม่ใช่เรื่องยากหรอก สุวโปดกรับสนองด้วยความชื่นบาน แต่เกรงว่ามาธุระ จะไปหลงเสน่ห์นางนกสาลิกา แล้วไม่กลับมาหาพ่อน่ะสิ นางนกสาลิกานั่นน่ะสวยเหลือเกิน แถมยังฉลาดเอาการทีเดียว พ่อเกรงแต่หัวใจของเจ้าน่ะ จะถูกถ้อยคำอันอ่อนหวานของนาง มัดใจไว้จนคลายไม่ออก มโหสถแกล้งเย้า ถึงนางจะสวยงามแค่ไหนเนี่ย ก็คงไม่มีอำนาจพอที่จะเหนี่ยวรั้งให้ข้าน้อย หลงลืมหน้าที่อันสำคัญนี้ไปได้หรอก แม้ที่สุดชีวิตของข้าน้อยน่ะ ก็ยอมสละได้เพื่อหน้าที่ สิ่งนี้น่ะอยู่ในใจของข้าน้อยเสมอ ต่อให้ต้องตายก็จะตายในสนามรบ จะไม่ยอมเป็นศพนอกสนามอย่างเด็ดขาด ถึงแม้ข้าน้อยเนี่ยจะเป็นวิหก ก็ยังมีจิตใจที่เกินร้อย พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่สนองงานของนาย อย่างเต็มกำลังสุดความสามารถเจ้าค่ะ สุวโปดก ยืนยันมั่นคง ต้องอย่างนี้ลูกรัก เจ้าช่างฉลาดนัก พ่อเห็นจะพอวางใจได้ละ มโหสถยิ้มด้วยความเบิกบาน พลางลูบศีรษะเจ้าสัวโปดกด้วยความเมตตา แล้วให้กินข้าวตอกคลุกน้ำผึ้ง ให้ดื่มน้ำผึ้ง พร้อมกับเอาน้ำมันทาที่ขนปีก แล้วปล่อยให้บินไปทางปัญจาลนคร สุวโปดก ได้บินเฉียงไปยังแคว้นสีวีก่อน เพื่อเก็บข้อมูลสำหรับวางแผนตามอุบายในภายภาคหน้า แล้วก็บินต่อไปยังปัญจาลนครทันที สุวโปดกก็บินไปจับบนโดมทองปลายยอดพระมหาปราสาท ของพระเจ้าจุลนี พลางส่งเสียงขานเรียกนกสาลิกา ด้วยสำเนียงเจ้ยแจ้วจับใจว่า สาลิกาจ๋าเจ้าอยู่ที่ไหนกัน ทำอย่างไรฉันจึงจะได้พบเธอล่ะ ขณะนั้น นกสาลิกาจับคอนอยู่ในกรงทองเรือนน้อยๆของนาง ซึ่งแขวนไว้ในห้องพระบรรทมของพระเจ้าจุลนี ครั้นได้ยินเสียงร้องเรียกของสุวโปดก แว่วผ่านสายลมมา จิตใจก็ไหวระรัวไปตามเสียงนั้น นางนึกในใจว่า ใครกันหนอมาส่งเสียงขานเรียกเรา เหมือนกำลังเพรียกหาคนรัก ช่างคร่ำครวญชวนให้ขานตอบเสียจริง แล้วนกสาลิกาก็บินไปจับที่สุวรรณสีหบัญชร ใกล้ที่บรรทมของพระราชา พลางขานรับ3 ครั้ง ด้วยเสียงไพเราะปานกัน สุวโปดก ได้ยินเสียงที่นกสาลิกาตอบรับ ก็บินผ่านช่องพระแกร มาตามเสียงของนาง จนมาถึงสีหบัญชรที่นางสาลิกาจับอยู่ ครั้นตรวจดูจนแน่ใจว่าปลอดภัยแล้ว จึงค่อยๆบินเข้าไปใกล้ๆนางนกสาลิกา เพียงได้เห็นสุวโปดกครั้งแรกเท่านั้น จิตใจของนางก็พลันอ่อนละทวยเหมือนถูกไฟเผาลน จนเกินที่จะห้ามใจได้ นางรีบเชื้อเชิญให้สุวโปดก เข้ามาเกาะเคียงกัน บนสุวรรณสีหบัญชร สุวโปดกไม่รอช้า รีบถลาเข้าไปแนบชิดนาง แล้วเอ่ยทักทายด้วยคำหวานกลุยทางว่า สาลิกาจ๋า เรือนทองของเจ้าน่ะงามเหลือเกิน ช่างงามสมกับเจ้าของเรือน ผู้มีสีสวยมีเสียงไพเราะเช่นเธอน่ะ เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ เธอน่ะมีความสุขสบายดีหรือ ข้าวตอกกับน้ำผึ้งของเธอน่ะบริบูรณ์ดีหรือ เธอคงพอใจในความเป็นอยู่เช่นนี้สินะ เพราะที่นี่น่ะช่างน่ารื่นรม น่าอยู่จริงๆฝ่ายนกสาลิกา เมื่อถูกนกแขกเต้าหนุ่มเอ่ยถามด้วยคำหวานถึงป่านนั้น ก็ไม่อาจเฉยเมยอยู่ได้ นางจึงตอบรับอย่างสงวนท่าทีว่า ท่านผู้มีสีดุจมรกตสดใส ข้าน่ะสุขสบายดีตามอัตภาพ ข้าวตอกกับน้ำผึ้งก็มีเพียงพอ ไม่ลำบากหรอก แล้วนางสาลิกาก็ถามกลับบ้างว่า สหายเพื่อนยาก ว่าแต่ท่านน่ะชื่ออะไรมาจากไหน ใครใช้ให้ท่านมา เพราะก่อนนี้น่ะข้าไม่เคยเห็นท่านเลย สุวโปดก ถูกนางสาลิกาถามดังนั้น ก็ยังไม่กล้าบอกความจริง เพราะหากนางรู้ว่าตนน่ะ มาจากมิถิลานคร นางก็คงไม่ยอมทำความสนิทสนมเป็นแน่ ด้วยปฏิภาณอันว่องไว สุวโปดกจึงคิดว่า เราน่ะเพิ่งบินผ่านแคว้นสีวีมา ดีละ เราควรจะอ้างแคว้นสีวีนี่แหละ คิดดังนี้แล้วจึงตอบนกสาลิกาด้วยความสนิทสนมว่า ฉันน่ะเหรอจ๊ะ ฉันชื่อสุวโปดก มาไกลจากแคว้นสีวี เมืองอริ t บุรีโน่นน่ะ ฉันอยู่บนปราสาทของพระเจ้าศรีวีราช เป็นข้าบ่าวเฝ้าห้องบรรทมของพระองค์จ้ะ พระองค์ทรงเมตตาฉันเหลือเกิน โปรดให้ฉันไปไหนมาไหนได้ตามปรารถนานะ ไม่ได้กักขังไว้ในเรือนทองตลอดเวลาอย่างเธอหรอก เจ้าเหนือหัวของข้าก็เมตตาข้าเหมือนกันแหละ นางก็เป็นฝ่ายอวดบ้าง ก็ท่านเห็นเรือนทองของข้าแล้วไม่ใช่หรือ นั่นไงล่ะเปิดอยู่ตลอดเวลาน่ะ ข้ามีสิทธิ์จะไปไหนมาไหนก็ได้ แต่ข้าจะไม่ไปไหนหรอกนอกเสียจากบริเวณห้องบรรทมนะ สุวโปดกสงสัยจึงถามว่า สาลิกาจ๋า เธอน่ะมีปีกนี่ ก็เธอบินไม่เป็น หรือพระราชาห้ามเธอไว้ บอกได้หรือเปล่าล่ะ พระองค์ไม่เคยห้ามข้าหรอก และข้าก็บินได้เหมือนท่านนั่นแหละ แต่ที่ข้าไม่ไปเนี่ย ก็เพราะสำนึกในความเป็นหญิงของตน จึงห้ามใจตนเองไม่ให้เที่ยวไปลำพัง เพราะโลกภายนอกน่ะอันตรายนัก ภัยของหญิงก็มีมากเหลือเกิน เกิดเป็นหญิงน่ะพึงรักนวลสงวนตัวไว้จึงจะงามไม่ใช่หรือ นางตอบอย่างไว้เชิง โอ้สาลิกาจ๋า เธอช่างดีเหลือเกิน ฉันได้คุยกับนางนกสาลิกามามากต่อมากแล้วเนี่ย ยังไม่เคยเห็นใครที่ทั้งสวยและจิตใจงดงามอย่างเธอมาก่อนเลย คำป้อยอของสุวโปดก เห็นจะถูกอกถูกใจของนางสาลิกาอย่างมาก มิตรภาพแรกพบระหว่างนกทั้งสอง กำลังเป็นไปได้อย่างสวยงาม ด้วยวาจาอันไพเราะ ที่ต่างฝ่ายต่างมีให้ซึ่งกันและกัน อุบายขั้นแรกของสุวโปดก ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีทีเดียว ส่วนว่าสุวโปดก จะมีวิธีพิชิตใจนางนกสาลิกา ขั้นลึกซึ้งอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป